ต่อมาก็จะเป็นแคมเปญ TaxSaving นะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกค้าที่กำลังต้องการลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมจากเบี้ยประกันทั้งแบบประกันชีวิตทั่วไปและแบบประกันชีวิตแบบบำนาญ ไหนๆจะทำประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีด้วย เก็บออมด้วยแล้วนะคะ แล้วก็วางแผนในเรื่องของเกษียณบำนาญแล้วนะคะ เราก็ยังได้ของสมนาคุณจากบริษัทไทยประกันชีวิตไปด้วยจะดีกว่าไหมคะ วางแผนปลายปีลดหย่อนภาษีเพิ่มความคุ้มครองไปด้วย ก็จะมีของที่ระลึกที่จะมอบให้สำหรับเบี้ยประกัน สี่หมื่น บาทขึ้นไป ก็จะได้รับเครื่องดูดไรฝุ่นนะคะ จำกัดจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอ่อ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ท่านแรกค่ะ นะคะ ตลอดระยะเวลาแคมเปญนะคะ แล้วก็เบี้ยประกันตั้งแต่ แปดหมื่น บาทขึ้นไป ก็จะได้รับเครื่องฟอกอากาศ ก็จะจำกัด หนึ่งพัน ท่านแรก ดังนั้น เอ่อ ของทั้งสองสิ่งนี้นะคะ จำนวนจะไม่เท่ากันนะคะ เครื่องดูดไรฝุ่น หนึ่งพันห้าร้อย ท่านแรก ส่วนเครื่องฟอกอากาศ หนึ่งพัน ท่านแรก ต้องเป็นลูกค้าไทยประกันชีวิต และกดรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันไทยประกันชีวิตนะคะ แล้วก็ต้องมีการชำระเบี้ยประกันภัยงวดแรก และเมื่อลูกค้าเข้ามาในแอปไทยประกันเห็นไหมคะ มันจะมีว่าให้กดสนใจเข้าร่วมแคมเปญ ระยะเวลาแคมเปญ สิบห้า ตุลาถึง สิบห้า ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ธันวา ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเราได้ได้โค้ด เราก็จะนำโค้ดนั้นไปแจ้งกับตัวแทนเจ้าของเคสนะคะ เพื่อที่จะรับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่กดรับสิทธิ์หรือสนใจเข้าร่วมแคมเปญเราจะไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ และหากท่านใดที่มีแอปหรือโหลดแอปแล้ว ก็เข้าสู่ระบบของแอปไทยประกันได้เลย แล้วก็ไปกดรับสิทธิ์หรือสนใจเข้าร่วมแคมเปญนะคะ ส่วนท่านใดเป็นลูกค้าไทยประกันแต่ยังไม่ได้โหลดแอป โหลดแอปก่อนนะคะ พอโหลดแอปเสร็จนะคะ ก็สมัครสมาชิก เมื่อกดสมัครสมาชิกและทำตามขั้นตอนของระบบแล้ว จากนั้นจึงจะมากดเข้าสู่ระบบนะคะ เข้าสู่ระบบ จากนั้นเราก็มาในหมวดของแคมเปญไทยประกันชีวิตนะคะ หาชื่อแคมเปญไทยประกันชีวิต แล้วเราก็เลือกดูแคมเปญ ซึ่งมีเยอะแยะเลยนะคะ แต่ในคลิปนี้จะเป็นแคมเปญ TaxSaving นะคะ ก็ตามภาพเลยนะคะ ก็กดรับสิทธิ์คลิกเข้าไปเลยค่ะ ส่วนเงื่อนไขการรับของสัมมนาคุณ สรุปโดยย่อนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าไทยประกันที่สมัครผ่านแอปพลิเคชัน ลูกค้าที่สมัครประกันผ่านแอปพลิเคชันของบริษัทจะได้รับสิทธิพิเศษนี้ โดยสิทธินี้จะไม่สามารถโอนให้บุคคลอื่นได้นะคะ ก็แคมเปญของบริษัททุกๆแคมเปญนะคะ ก็ไม่สามารถโอนสิทธิ์ให้ได้อยู่แล้วเป็นสิทธิเฉพาะของตัวบุคคลนะคะ เงื่อนไขการเข้าร่วมสำหรับกรมธรรม์ที่มีระยะเวลาคุ้มครองตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไป แล้วก็มีระยะเวลาคุ้มครองตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปด้วยนะคะ ระยะเวลาชำระเบี้ย ห้า ปีขึ้นไป ระยะเวลาคุ้มครอง สิบ ปีขึ้นไป สำหรับแบบ ยู เค หรือ Unit Link นะคะ ต้องมีระยะคุ้มครอง สิบ ปีขึ้นไปค่ะสำหรับเบี้ยประกันภัยขั้นต่ำที่จะรับสิทธิ์ได้ กรมธรรม์ชำระเบี้ยปีละ สี่หมื่น บาทขึ้นไปจะได้รับของสมนาคุณเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย หนึ่ง เครื่องหลังชำระเบี้ยประกันงวดแรกแล้วนะคะ หรือและกรมธรรม์ที่มีเบี้ยประกันปีละ แปดหมื่น ขึ้นไปจะได้รับของสมนาคุณเป็นเครื่องฟอกอากาศ หนึ่ง เครื่อง หลังจากชำระเบี้ยประกันงวดแรกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชำระเบี้ยไม่ถึง แปดหมื่น ก็จะได้รับเครื่องดูดฝุ่น ถ้าชำระเบี้ยตั้งแต่ แปดหมื่น ขึ้นไป ก็จะได้รับเครื่องฟอกอากาศ สิทธิพิเศษนี้ต้องผ่านตัวแทนไทยประกันชีวิตเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องผ่านแอปพลิเคชัน ที แอล Pro Plus เท่านั้น ระยะเวลาแคมเปญคือ สิบห้า ตุลา สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวา สองห้าหกเจ็ด ค่ะ แล้วกรมธรรม์จะต้องมีการอนุมัติรับประกันเรียบร้อยภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการตรวจสุขภาพนะคะ หรือมีการเรื่องของการขอประวัติที่เกี่ยวกับสุขภาพอะค่ะ เกี่ยวกับการรับประกัน ก็จะอาจจะต้องมีระยะเวลานิดนึงค่ะ แต่ยังไงแล้วเนี่ยจะต้องอนุมัติรับประกันไม่เกิน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ การจัดส่งของรางวัลบริษัทจะจัดส่งของสัมมนาคุณเนี่ยให้ภายใน หกสิบ วันนะคะ หลังจากตรวจสอบสิทธิ์ครบแล้ว สิทธิ์รับรางวัลเฉพาะ หนึ่ง คนนะคะ จำกัด หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง กรมธรรม์ ลูกค้าจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมแคมเปญเพียง หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง กรม เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่บริษัทแจ้งนะคะ แล้วก็สงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขตามดุลพินิจค่ะ ของรางวัลไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะคะ หรือไม่สามารถที่จะโอนสิทธิ์ให้กับบุคคลอื่นได้ การเข้าร่วมแคมเปญนี้เฉพาะลูกค้าที่สนใจในเรื่องของการลดหย่อนภาษีพร้อมกับความคุ้มครองในระยะยาวนะคะ อย่าลืมนะคะว่าแคมเปญที่ออกมาจะต้องเป็นลูกค้าไทยประกันชีวิตแล้วเท่านั้น แล้วก็ต้องกด สนใจแคมเปญในแอปไทยประกันด้วย แล้วก็นำโค้ดนั้นไปแจ้งให้กับฝ่ายขายเพื่อรับสิทธิ์นะคะ แล้วก็ตามเงื่อนไขด้วยนะคะ เบี้ยประกัน สี่หมื่น แต่ไม่เกิน แปดหมื่น นะคะ ก็จะได้รับเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย ถ้าตั้งแต่ แปดหมื่น บาทขึ้นไปก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศ หากสนใจหรือมีข้อมูลจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของแบบประกันหรือขอใบเสนอขายติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ทัก หาเรานะคะ เพื่อสอบถามได้ค่ะ